สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เล่านาทีตอนคลอดแตงโม แม่ภนิดา เล่าอดีตตอนคลอดแตงโมนิดาเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อน หลังอัจฉริยะสงสัยปมแม่ลูก จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ตั้งข้อสงสัยว่านางภนิดาเป็นแม่ของแตงโมจริงไหม ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริง ล่าสุดนางภนิดาออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าว ผ่านทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้โดยระบุว่า แม่อยากให้อัจฉริยะไตร่ตรองให้ดีว่าเราเป็นคู่คดีกันหรือเปล่า มาฟ้องแม่ มาว่าแม่ มันคืออะไร คุณต้องการอะไร ไม่มีเลขทะเบียน จะอยู่มาจนป่านนี้ได้ยังไง เอาแม่ไปว่า ถ้าคุณดีกับแม่ แม่จะไม่โกรธเลย จะให้อภัยด้วยซ้ำ แต่นี่อยู่ๆมาฟ้องเพราะอะไร คุณไม่มีหลักฐานใช่ไหม คุณแก้เกี้ยวใช่ไหม มันตลก ตลกทุกเรื่องที่เขาฟ้อง ตลกสิ้นดี ฉันเป็นผู้เสียหาย เป็นแม่แตงโม จะมาตรวจ ดี เอ็น เอ ทำไม ฉันไม่ใช่จำเลย คุณทำตัวเหมือนฉันเป็นจำเลย คุณมองแม่ผิดแล้ว คุณไปสืบเลยที่โรงพยาบาลพร้อมมิตร วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีเด็กหญิงชื่อแตงโมเกิดขึ้นหรือเปล่า คนเป็นแม่ที่ต้องผ่าท้องออกมาชื่ออะไร ชื่อภนิดา คนจะคลอดจะต้องไปหยิบบัตรประชาชนเตรียมไว้หรอ มันก็ไปแต่ตัวตอนเจ็บท้อง แล้วไปยึดถืออะไรเรื่องบัตรประชาชน แม่อายุเท่านี้ไม่มีบัตรประชาชนก็บ้าแล้ว แม่โกรธที่คุณทำตัวนิสัยแย่แบบนี้ คุณเอาเรื่องไม่จริงมาพูดแล้วออกข่าวให้แม่เสียหายทำไม ต้องฟ้องคุณอัดทุกเรื่อง มีสามีมาแล้วสามคนจะบ้าหรอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ